น้องน้ำเป็นเด็กอายุ4ขวบนะฮะเป่าเค้กวันเกิดภายในห้องพักผู้ป่วยในโรงพยาบาลอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมอาจดูเหมือนคลิปเป่าเค้กในโรงพยาบาลธรรมดาฮะแต่จริงๆแล้วพ่อของน้องเนี่ยซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงนะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยววัย31ปีเนี่ยเขาพยายามขี่จักรยานยนต์เนี่ยฝ่าสายฝนเตรียมของเล่นไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องน้ำแต่ไปไม่ถึงฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตโดยทีมกู้ภัยพยาบาลพร้อมญาติจัดเค้กวันเกิดให้น้องเป่าโดยยังไม่รู้ว่าต่อไปเนี้ยเขาไม่มีพ่ออีกแล้วนะ
อืม
โดยนายสัญญาเสริญพันธ์นะฮะหรือสายฝนอายุ31ปีพ่อของน้องน้ำเสียชีวิตในช่วงเย็น
อืม
ของเมื่อวานที่ผ่านมา
ค่ะ
ขณะที่ขับรถจักรยานยนต์เนี่ยกลับมาจากที่ทำงานเพราะเป็นลูกจ้างร้านเกษตรแห่งหนึ่ง
อืม
ก็ปกติกิจวัตรของเขาคือเสร็จจากงานก็จะมาเฝ้าไข้ลู
อืม
ค่ะ
กแต่ก่อนถึงโรงพยาบาลประมาณสัก1กิโลเมตรเนี่ย
นิดเดียวเอง
ปรากฏก่อนจะถึงโรงพยาบาล1กิโลเนี่ย
ค่ะ
อุบัติเหตุชนรถบรรทุกรถพ่วงฮะ
10 ล้อน่ะ
ที่จอดอยู่ไหลทาง
อืม
จะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันในเขตเทศบาลตำบลศรีสงครามฝั่งขาเข้าไปโรงพยาบาลอำเภอสอนสงครามทำให้เสียชีวิตคาที่เลยฮะจากการตรวจสอบของเจ้าของรถแบ็คโฮเนี่ยของเล่นเนี่ยเขากำลังเตรียมไปให้ลูกเขา
ใช
อื่ ม
นึกออกป่ะเขาซื้อ
ค่ะ
อืม
รถแบ็คโฮของเล่นเนี่ยจะซื้อไปให้ลูกเขาเพื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกชายแต่ปรากฏไปไม่ถึงฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้เห็นไหมของเล่นคือวันเกิดลูกเขาเขาอยากจะไปเซอร์ไพรส์ลูกเขาที่โรงพยาบาลปรากฏไปไม่ถึงทางทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยาบาลแล้วก็ญาตินำเค้กวันเกิดมาให้เป่าฉลองวันเกิดพร้อมซื้อของเล่นมาให้แล้วก็มีการถ่ายคลิปเผยแพร่ออกมาไปตามสื่อโซเชียลกลายเป็นคลิปนี้เป็นคลิปสะเทือนใจเพราะ
ใช่เนี่ย อืม ค่ะ
ค่ะ
นายสายฝนเนี่ยหนึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ค่ะ
ดูแลลูกชายมาตั้งแต่เกิดนะฮะ
อืม
อืม
หลังจากเมียหย่าร้างที่สำคัญยังเป็นคนอัธยาศัยดีนะฮะเป็นมือพิณประจำหมู่บ้านเป็นมือพิณประจำหมู่บ้านชอบเล่นพิณเป็นจิตอาสาประจำหมู่บ้านแล้วก็ชอบสร้างสีสันงานบุญประเพณีเนี่ยแหละ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็ ป้าของผู้เสียชีวิตนะคะก็เล่าให้ฟังนะคะกับนักข่าวแล้วก็เล่าไปร้องไห้ไปด้วยคุณผู้ชมว่า ผู้ตายเนี่ยก็คือนายสายฝนเนี่ยจริงๆเป็นหลานชายพ่อแม่เนี่ยเสียชีวิตหมดแล้วแล้วก็แต่งงานกับภรรยาแล้วก็คลอดน้องเนี่ยได้ไม่ถึงประมาณเดือนหนึ่งก็มีการหย่าร้างแล้วก็เลิกลากับภรรยาเสร็จแล้วเนี่ยตัวภรรยาเองเนี่ยก็ทิ้งให้ตัว
ค่ะ อืม
พ่อเนี่ยเลี้ยงไว้นะคะก็กลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเสร็จแล้วตอนนั้นน่ะหลานชายเนี่ยก็มีการอุ้มหลานเนี่ยเป็นแบบตอนนั้นยังแบเบาะอยู่เลยมาหาคุณป้าแล้วบอกว่าเนี่ยร้องไห้แล้วบอกว่าให้ป้าช่วยเลี้ยงหน่อยเลี้ยงลูกชายคนนี้ให้ด้วยเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็คงจะเลี้ยงลูกได้ไม่ดี
ค่ะ อื ม ค่ะ
ก็เลยตัวป้าเนี่ยป้าก็เลยบอกว่าป้าก็เลยรับเลี้ยงไว้ตั้งแต่น้ำเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดตั้งแต่แบเบาะอะไรแบบเนี้ยส่วนพ่อเนี่ยเขาต้องไปทำงานรับจ้างหารายได้แล้วก็ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือน้องน้ำเนี่ยป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะคะก็คือป่วยตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมแล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วก็อยู่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลอำเภอศรีสงครามก็มีการผลัดเปลี่ยนเวรกันเฝ้าแหละเดี๋ยวป้ามาดูสักพักเดี๋ยวนายสายฝนเนี่ยก็จะมาดูอะไรแบบนี้
พ่อมาดู คือน้องน้ำเพิ่ง4ขวบ
ค่ะ
ใช
เป็นเด็ก 4ขวบ
่
ใช่
บ่นว่าพ่อเขาก็เด็ก4ขวบอะอยากได้รถแบ็คโฮ
อืม
อยากได้รถแบ็คโฮก็คือเอารถของเล่นน่ะ
ใช่
นายสายฝนจึงเห็นว่าวันนี้เป็นวันเกิดลูกตัวเองก็ได้เงินจากการทำงานมาก็ไปซื้อมาแต่บังเอิญน้องน้ำป่วยเป็นไข้หวัดฮะ
ค่ะ
จึงยังไม่ได้ให้ลูกจนถึงวันเกิดเหตุได้โทรศัพท์คุยว่าให้นายสายฝนเนี่ยมาเปลี่ยนกันเฝ้าน้องน้ำหน่อย
อืม
ขณะนั้นปรากฏต้องยอมรับอีสานฝนตกแรง
ฝน
อืม
ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเลยฮะ
ตกหนัก
ตนจึงบอกว่าให้ฝนหยุดก่อนก็ได้แล้วค่อยออกมาขับรถจักรยานยนต์ระมัดระวังด้วยนะ
อืม
ไม่คิดว่า จะเกิดอุบัติเหตุวันเกิดลูกชายตัวเอง
อืมค่ะ
ค่ะ
หลังจากทราบข่าวครับก็มีญาติโทรมาบอกว่าให้ไปดูหน่อยว่าเป็นรถของนายสายฝนหรือเปล่าขณะนั้นในใจภาวนาว่าถ้าเป็นหลานชายเนี่ยขอให้ปลอดภัยพอมาถึงปุ๊บเจ้าที่กู้ภัยคุมผ้าขาวแล้วจึงขอดูหน้าผู้เสียชีวิตปรากฏว่าเป็นหลานชายจริงๆฮะ
อืม
ถึงกับช็อก ยิ่งตรวจดูที่กระเป๋าสะพายปรากฏว่ากระเป๋าสะพายเขามีรถของเล่นแบ็คโฮอะที่ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์กับลูกชายในวันที่29กรกฎาคมนี้ทำให้ตนแทบจะเป็นลมเพราะของขวัญวันเกิดไปไม่ถึงมือลูกชายฮะ
อืม
ค่ะ
มาถึงตอนนี้ยังไม่กล้าบอกหลานชายคือหลานชายยังไม่รู้เลย
เด็ก4 ขวบยัง
แล้ว
อืม
ไม่รู้
ก็ร่วมอวยพรจัดงานวันเกิดให้โดยไม่กล้าบอกว่าหนูพ่อหนูเสียไปแล้วนะลูก
ค่ะ ใช่ก็ทางตำรวจที่สภ.ศรีสงครามเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาก็มีการสอบสวนเบื้องต้นนะคะก็คือรถพ่วงเนี่ยที่เป็นรถบรรทุกพ่วง18ล้อเนี่ยก็คือมีนายสมบูรณ์เป็นคนขับเนี่ยก็คือเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์คือนำปูนผงเนี่ยมาส่งที่จังหวัดหนองคายนะคะขณะนั้นเนี่ยมันขับเลยเขาขับเลยปั๊มน้ำมันเลยไปนิดเดียวประมาณ20เมตรทีเนี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะถอยหลังเพื่อที่จะแอบรถริมทางเพื่อหาอะไรกิน
ค่ะ อืม อืม
ปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยก็คือขับขี่มาชนเสียชีวิตทันทีเลยนะคะก็ดูจากกล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่รถปูนเนี่ยถอยมาได้นะคะ
อืม น่ะแล้วก็ขับมาเลยนั่นน่ะ
เนี่ยใช่ไหมเขาขับเลยแล้วก็กำลังถอยแล้วรถจักรยานยนต์
ชนเลย
มาแล้วก็ชนกันเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยคือด้วยความที่อาจจะเป็นฝนตกปะเธอ
ไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรแบบนี้เบื้องต้นเนี่ยคือตำรวจเขายังไม่ได้แจ้งข้อหานะคะอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วย
ใช
ฮะ
่
ท่านผู้ชมฮะก็ขอแสดงความเสียใจถือว่าเป็นเรื่องที่วันนี้ออนไลน์เอามาแชร์กันเนาะ
ใช่
เยอะค่ะเยอะ
เป็นเรื่องน่าเศร้ามากแล้วแบบว่า
สงสารมาก อืม
คนก็ถามว่าแต่เด็กๆผู้ชายเขามีญาติ
อืม
อืม
เขามีญาติก็น่าจะให้ญาติเลี้ยงต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้จนถึงวันนี้
น้องยังไม่รู้
น้องยังไม่รู
เด็กยังไม่รู้ว่าพ่อเสียชีวิตไปแล้วแล้วพ่อที่เสียชีวิตนะเด็กก็ต้องรู้ว่าเขาไปซื้อของขวัญมาให้ลูกเขาอะ
้ อืมวันเกิด
ซื้อรถแบ็คโฮ
แต่
อ่ะวัน
อ่ะ
ปรากฏยังไม่ได้ถึงของขวัญยังไม่ถึงมือจริง
เกิด
ค่ะ
ๆอ่ะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือก